ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
อาหารเนี่ยสอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารอิสลาม
ครับ
เป็นมุสลิมแท้ๆ
ครับ
แล้วก็ลักษณะการทำงานแล้วก็ ความใส่ใจ ผมการันตีได้ร้านนี้
หนูการันตีหนูการันตีอีกคน
ครับร้านนี้ อีกคนหนึ่งเลย ร้านนี้ชื่อร้านสุไบดะนะครับ อยู่ที่บางบัวทอง
ครับ
ความจริงไม่ได้อยู่บางบัวทองหรอกอยู่มาหลายที่แล้ว
ครับ
ในชีวิตที่ทำมาค้าขายนี่ร่อนเร่พเนจรมา เดี๋ยวมาถามเขา
สู้
ว่ากี่ที่แต่สู้ สู้จริง ๆ แต่บังเอิญสิ่งที่มันสู้เนี่ยมันสมควรสู้เพราะมันมีฝีมือ
ครับ
การมีฝีมือมันก็ช่วยทำให้เราสู้ได้ง่ายหน่อยไปตรงไหนทำอะไรก็มีโอกาส
คือ
ไม่น่าเชื่อ
ยังครับผม
ยังครับ ซูไบด้าเนี่ยนะครับ อ่า คือที่หนูชอบของเขาเนี่ยคือข้าวข้าวหมกเขา
อืม ใช่
หนูกินข้าวหมกมาหลายที่แล้วปกติหนูจะกินข้าวหมกเนี่ย กินแต่เนื้อไก่หรือไม่ก็กินแต่เนื้อ แพะเนื้อปกติ
ใช่ แล้วข้าวให้คน
ฮะ
ข้าว
อื่นกิน
ข้าวจะไม่ค่อยกิน แต่เจ้านี้
ใช่
ทุกเม็ด
ทุกเม็ด
ใช่ไหม
สุด
ข้าวคือข้าวอร่อย
เดี๋ยวมาดูความสุดของเขาว่าเขาสุดขนาดไหนยังไง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณมาลีเม่นทองจากร้านสุไบดะบางบัวทองครับ
พี่ชายครับขออนุญาตขออนุญาต อ่า
อ่า
ขาไม่ดีแล้วเหรอ ฮะ
เข่าไม่ดีค่ะ
ขาไม่ค่อยดีแล้วนะอืมเข่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สามีซ้อมเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ใช่ใช่หรือไม่ใช่อะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วหัวเราะอย่างนี้ได้ไงวะ ต้องบอกไม่ใช่ดิ
<laughs> ไม่ไม่เคยซ้อมค่ะ
อ๋อมีแต่เราซ้อมเขาโอ๊ยตายแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับเขาเรียกเข่าไม่เป็นนะเข่าไปโดนอย่างอื่นเขาเลยเจ็บ
ซ้อมมากเข่าเลยแย่เลย
เลยแย่เลยใช่ไหมเราไปซ้อมเขาเนี่ยนะร้านสุบายดาเนี่ยอยู่ตรงไหน
อยู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะก่อนถึงซอยวัดพระเงินแถบเดียวกับซอยวัดพระเงินค่ะ
อืม อืม อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ในชีวิตจริงๆทำร้านมาเนี่ยนะย้ายมากี่ที่ละ
ย้ายมาหลายที่มากแต่ ก็ได้อาต๋อยนี่แหละค่ะ ที่ให้มีวันนี้ทุกวันนี้ได้อะค่ะ เพราะรายการครัวคุณต๋อยนี่แหละค่ะ
ไม่แต่ก็ฝีมือเธอด้วยล่ะฝีมือเธอกับสามีเธอโอ้โหของงานเธองานงานเนี้ยบเฉียบหรูจริง
อร่อย
แต่ก่อนอยู่ซอยวัดตะเคียนตอนนี้ก็มาอยู่ถนนกาญจนาภิเษกก่อนถึงซอยวัดพระเงินนะคะ
จ้ะ
ครับ
รีบไปกันนะครับ
อ่ะ
ก่อนเดี๋ยวจะย้ายอีกนะครับ
ไม่ย้ายแล้วไม่ย้ายแล้ว
ย้ายไหมไม่ย้ายแล้วนะโอเคครับ
ไม่ย้ายแล้วค่ะ ไม่อยากย้ายค่ะ
สู้ชีวิตจริงๆนะท่านผู้ชมแต่สู้ชีวิตก็เรื่องหนึ่งเคารพนับถือกันในความสู้ชีวิตอะใช่แต่ถ้าเรื่องอาหารสำคัญมันต้องอร่อยถึงได้ออกผมการันตีได้ว่าถ้าท่านรักอาหารมุสลิมนะฮะรัก
ครับ
ค่ะ
อาหารทางด้านนี้ท่านมาที่นี่ได้เลยนะครับมุสลิมแท้ๆนะครับสุไบดะเป็นอย่างนั้น
เป็นฮาลาลเนาะ
ครับ
เราเรียกฮาลาล
ฮาลานใช่ค่ะฮาลานค่ะ
ครับ ฉะนั้นวันนี้เขาจะมาสอนเราทำข้าวขาวัวดูสูตรของเขาแล้วท่านจะเห็นแล้วท่านจะรักว่าทำไมท่านอยากกินร้านนี้ท่านคิดว่าข้าวขาวัวมันทำง่ายหรือยากนึกในใจไปก่อนนึกในใจก่อนแล้วดูว่าข้าวขาวัวหนึ่งจานอย่างเงี้ยที่เขาทำขายเราอย่างเงี้ยราดน้ำอย่างนี้ลักษณะนี้เท่าไหร่เนี่ยจาน
จานหนึ่งเก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทเนี่ยแบบนี้ในยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยเก้าสิบบาทนะฮะอย่างนี้นะฮะมี หน้าตาเป็นอย่างนี้ดูวิธีทำครับข้าวขาวัวจากสุไบดะครับ นี่ฮะ นี่มีข้าวหมกไก่หมกเนื้อนะครับแล้วก็เนี่ยอีกอันก็คือข้าวขาวัวแล้วก็เชิดหน้าชูตาหลายอย่างซุปเซิร์ฟเขาดีหมดเริ่มต้นจาก
มีซุป
น้ำมัน
น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืช
หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโล <coughs> เอาไปทอด
ตามด้วยสามเกลอค่ะ
สามเกลอ ครับ สามเกลอ
ผัดจนได้สีเหลืองทองค่ะ
ผัดสามเกลอให้เป็นสีเหลืองทองนี่ครับนี่คือสามีนะครับผัดอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผัดจนเป็นสีเหลืองทองแล้วเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ค่ะสีเหลืองทองแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นำไปเทลงน้ำเดือดที่เราเตรียมไว้ สิบห้า กิโลกรัมค่ะ
ครับ น้ำเดือดนะครับ
ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว สามถ้วยตวงค่ะ
สามถ้วยตวงซอสเห็ดหอม
ค่ะ สองถ้วยตวงค่ะ
สองถ้วยตวง
เห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งถ้วยตวงค่ะ
ครับ
ข่าค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นเสี้ยวแบบนี้นะคะ สี่ขีดค่ะ
สี่ขีด
ตามด้วยห้วยซัวค่ะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ
หนึ่งถ้วยตวง
ค่ะ เกากี้ค่ะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ
ครับ
โปยกั๊กค่ะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ
ครับ
พอน้ำเดือดพล่านเราจะนำขางัวที่เตรียมไว้ สิบ กิโลกรัมลงไปในหม้อได้เลยค่ะ
สิบกิโลลงไปในหม้อนี้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ
ทิ้งไว้ประมาณต้มให้น้ำเดือดพล่าน
ต้มอยู่ประมาณ
สิบ นาทีค่ะ
สิบนาที
ค่ะ
แล้วปิดไฟแล้วทิ้งทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
ปิดแก๊ส ปิดฝาหม้อให้สนิททิ้งไว้หนึ่ง
ปิดฝาหม้อให้สนิททิ้งหนึ่งชั่วโมงนี่หนึ่งครั้งแรกนะครับครั้งที่สองเติมเนื้อน่องลายลงไป
หนึ่งชั่วโมงค่ะ ครั้งแรกค่ะ เนื้อน่องลายเพื่อจะเพิ่มความหวาน
เปิดไฟให้เต็มที่แบบนี้เพิ่มความหวานนี่แหละแต่ว่าสิบนาทีเท่านั้นแล้วปิดไฟปิดฝาหม้อให้สนิทแบบนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ค่ะ ทิ้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงอีกครั้งเป็นสองชั่วโมงแล้วนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เอากระทะมาใส่น้ำมันเข้าไปครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทำเนี่ยอบเชยเท่าไหร่
อบเชย ยี่สิบ ก้านค่ะ
ยี่สิบก้านครับท่านผู้ชมครับกับขาวัวสิบกิโลนะฮะผงพะโล้
ผงพะโล้ สิบ ช้อนโต๊ะค่ะ
สิบช้อนโต๊ะครับ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ สอง กิโลกรัมค่ะ
สองกิโลกรัมครับ
ผัดให้เข้ากันค่ะ จนมันได้เป็นสีช็อกโกแลตค่ะ
ผัดไปเรื่อยๆจนเป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้ถึงจะเติมซีอิ๊วหวานดำลงไป
ตามด้วยซีอิ๊วหวานหนึ่งถ้วยตวงค่ะ
หนึ่งถ้วยครับ ไปเรื่อยๆครับผัดต่อไปเรื่อยๆอีกได้ที่เรียบร้อยแล้วจึง
ค่ะผัด ผัดจนเป็นสีช็อกโกแลต เทลงหม้อที่เราเตรียมเมื่อ
หม้อเมื่อสักครู่นี้
เมื่อครั้งแรกนะคะ ที่เราต้มไว้อะค่ะ
ที่เราต้มไว้ใส่ไปให้หมดเลยครับ
ใส่ไปให้หมดเลย
แล้วตุ๋นต่อเรียกว่าต้มตุ๋นก็ได้อีก
ค่ะ สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงครับ นี่เป็นสี่แล้วนะสามขั้นตอนแล้วนะที่ทำมาอย่างนั้นแล้วก็จะได้ขาวัวออกมาแบบนี้
ค่ะ ขาวัวออกมาแบบนี้ค่ะ
ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะแต่ต้องทำตามนี้ข้าวใช้ข้าว
ข้าวใช้ข้าวหอมมะลิเก่าเชียงรายค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราใช้ข้าว ข้าวใหม่ปุ๊บ ขาวัวมันจะมีน้ำที่ต้องราด
มันไม่ ไม่อร่อย ไม่อร่อย
มันจะแฉะบานเลยค่ะ
มันจะแฉะ แล้วนี่ก็เอาคะน้าไปลวกในนั้นเหมือนกัน
คะน้าลวกในน้ำค่ะ
แล้วมากินเคียงแล้วยังมี
เป็นเครื่องเคียงค่ะ
ผักกาดดองอีก
ผักกาดดอง
ครับ
กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสดค่ะ
มีไข่พะโล้ให้อีกครึ่งลูกด้วยนะฮะ <laughs> มีลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับข้าวขาวัวสุไบดะครับ
สี่ห้าชั่วโมง
ท่านผู้ชมว่าขาวัวที่ใช้เนี่ยจริงๆท่านเห็นแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตกขาหนึ่งนี่มันก็จะประมาณสัก
ประมาณเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
งานอยู่ที่อยู่ใกล้ๆคุณอ้อนั่นแหละนะเก้า
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่
ขีดนะฮะถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับน่าดู
ใหญ่มาก
มันจะได้ไซส์ที่สวยค่ะ
นะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ มันถึงจะเป็นไซส์ที่สวยนี่เป็นขาวัวจริงๆนะฮะ ล้างน้ำให้สะอาดไม่ต้องถามล้างจนสะอาดเลยแล้วแช่น้ำส้มเนี่ยนะฮะ
น้ำสั่นส้มค่ะอีกสิบห้านาทีค่ะ
น้ำสารส้ม อีกสิบห้านาทีนะครับ
เพื่อจะดับคาวกับเมือก
ขจัดกลิ่นคาวขจัดเมื่อขจัดทุกอย่างอะแล้วล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีก
กับเมือก แล้ว เวลาเรานำกลับไปต้มเนี่ยขาวัวมันจะเด้งใส
อืม อืม
เด้งดึงดึง
<coughs> โอ้ตายละ
สู้ลิ้นเลยค่ะ
โอ้โหครับมันจะเป็นลักษณะนั้นจริงๆนะครับเรียกว่าหนังมันจะเด้งแล้วก็จะสู้ลิ้นกระบวนการทั้งหมดที่ทำทำแบบนั้น
เด้งค่ะ
สามครั้งนะฮะทั้งหมดในการต้มนะฮะมันถึงจะแทรกเข้าไปได้อย่างที่พูด
อืม
แทรก
นะครับมันแค่เรามองหนึ่งชั่วโมงนั้นรอบแรกนะครับชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะนั้นคุณอ้อครับ
เราจะใช้
<laughs> เชิญครับ
มันอร่อยมากเลยคือ
อืม
อันที่หนึ่งอ่ะอ๋อเลือกกินตรงส่วนที่มันเป็นเหมือนเอ็นเอ็นก่อนนะครับมันจะหนึบหนึบ
ใช่เอ็นมันจะหนึบ
คุณรู้สึกอย่างนี้ไหมคุณอ้อเวลาที่คุณกินเอ็นของเนื้อแล้วคุณรู้สึกว่า
มันหอม
มันไม่ผิดอ่ะ
มันไม่ผิด
มันไม่เหมือนกินหมูอ่ะมันข้าวขาหมูคุณกินคุณจะรู้สึกคุณอ้วนใช่ไหมเวลาเรากินมันเราจะรู้สึกนะแต่กินเอ็นมันเนื้อ
มันไม่เหมือนเลยครับ ใช่ ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยเลย
เออผมก็เป็น ผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงอืม
มีความหวานหอมๆเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ มันมันฉ่ำมากอ่ะอันนี้เราไม่ได้ราดน้ำอะไรเขาเพิ่มด้วยนะครับและไม่ได้ใช้น้ำส้มพริกน้ำส้มของเขาด้วยต้องการรสจริงๆคือกัดไปปุ๊บคุณจะรู้ว่าโหมันมีความหวานไหลลงไปที่คอเว้ยแล้วมันมีนุ่มแล้วมันหอมขึ้นจมูก นี่คือข้าวขาวัวเลยครับนี่คือข้าวขาวัวเลย
คุณโคครับ
ครับ
คุณคุณวางอันนี้ก่อนก็ได้ฮะในนั้นยังเคี้ยวเลยฮะเดี๋ยวเอาต่อสักนิดหนึ่งฮะเป็นไงบ้างครับ เอาจากความรู้สึกจริงๆพูดเลย คุณประณีตมากเลยนะฮะ
บทละเอียดบทละเอียด
หนูจะบอกว่า คิดถึง
อืม
หนูคิดถึงจริง
อืม
นะครับ บางรู้
ใช่ใช่
มารู้ว่าหนูคิดถึง
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
สุไบดะคือ เป็นข้าวหมกไก่ที่หนู จะพูดวันนี้พูดอีกสิบปีอีกข้างหน้ากี่ปีหนูก็บอกว่า ข้าวหมกไก่ของเขาคือเจ๋งที่สุดและวันนี้ มาถึงเป็น
ข้าวขาวัว
ข้าวขาวัว
อืม
เขาเวลาสุไบดะทำอะไรเนี่ยหนูบอกเลยว่าแกตั้งใจ
คุณจำครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปได้ไหมสมัย
ใช่
โอ้โห
แรกๆที่เราทำเอ็กซ์โป
ใช่ค่ะ
จากไม่มีอะไรเลยนะผู้ชมออกรายการนะออกออกสี่วันจริงนะฮะ
ไม่มีอะไรเลย หนูหมดหนี้เลยค่ะ
หมดนี่ไม่พอกระบะคันหนึ่งฮะ ซูไบดะเนี่ยฮะ
เพราะว่าเขาเขาคุณภาพคุณผู้ชม
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ของเขาคุณภาพจริงอ่ะถ้าใครไม่เชื่อไปกิน ของเขาดีกว่านะข้าวขาวัวข้าวหมกไก่อะไรเราไปกินร้านนี้นะครับและวันนี้ข้าวขาวัวจากร้านตุไบดะบางบัวทองนะครับเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีด้วยครับพี่ชาย
จริงนะ
ขอบคุณค่ะขอบ
อร่อยจริงฮะ
อร่อยมาก
หนูหนูจริงๆหนูโคตรคิดถึงร้านนี้เลยอ่ะจริง
รู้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  พูดแล้วจะร้องไห้
พี่โก้ชอบให้ไรเดอร์เข้าไปซื้อ
อืมก็ชอบอย่างนั้น สามีมาด้วยนะครับนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับสามีนั่งอยู่กับภรรยาใหม่นะครับ
เออไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่ครับทีมนะทีมไม่เจอนะครับนั่นนะนั่นสามีนะครับ
ทีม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 
ก็ท่านผู้ชมฮะถ้าอยากได้ของอร่อยๆแบบนี้ผมการันตีร้านนี้ สู้ชีวิตเหลือเกินแต่มันสู้ด้วยความอร่อยเนื้อเนี่ยเมื่อกี้กินแล้วกินอีกเป็นไงเนื้อเค็มโอ้โหเหลือเชื่อเลยนะ
โอ้โห อร่อยมาก
มันท่านมากินนะท่านมาลองกินนะมันแบบอิสลามนะเป็นจะอีกแบบหนึ่งแต่มันอร่อยหมดเลยทุกอย่างเออยังไม่ได้กินต้มท่านโทษนะท่านผู้ชมขอเวลานิดเดียวนะครับ
ซุปหาง
นี่ฮะต้องคนก่อนฮะ
อันนี้ซุปหางวัวครับ
ซุปหางวัวค่ะ
ใช่ฮะเนี่ยฮะ
ซุปหางวัว อีกถ้วยหนึ่งซุปไก่
เหมือนเดิม
กินแล้วต้องได้รสอย่างนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณมาลี ขอขอบคุณร้านสุไบดะ บางบัวทองขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ท่านชอบอาหารอิสลามท่านชอบฮาลาลแบบนี้ที่นี่คือใช่อีกหนึ่งที่
ฮะ
เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย